แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน
โรงเรียนวัดมะปราง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 84 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน โดยมีนายธนาสันจำนง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะปรางเป็นลำดับที่ 8 โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ โรงเรียนวัดมะปราง จัดการศึกษา มุ่งสร้างคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐาน เน้นความเป็นผู้นำทางวิชาการและวิชาชีพ พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพ สร้างสรรค์ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สู่สังคมสันติสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และได้มีประกาศให้ใช้โดยทั่วกันไปยังภาคเครือข่ายนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีแนวทางรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและสภาพบริบทของสถานศึกษามาโดยตลอด จนเกิดเป็นนวัตกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปาเก้โมเดล นวัตกรรมการใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนวัตกรรมปลูกต้นกล้าพอเพียง เสริมสร้างสุจริตชน ด้านนวัตกรรม3ไมล์เพื่อพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน โรงเรียนวัดมะปรางได้จัดทำคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คู่มือสถานศึกษาปลอดภัย และมาตรการความปลอดภัยของโรงเรียน เพื่อยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานใดๆในโรงเรียน ที่จะก่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับเด็ก โครงสร้างคณะกรรมการในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดมะปราง ดำเนินการตามแนวคิด 5 ด้านคือ 1. ด้านการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จากข้อมูลทะเบียนนักเรียน และข้อมูลแบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน รวมถึงข้อมูลจากสภาพจริง 2. ด้านการคัดกรองนักเรียน ตามเกณฑ์การคัดกรองของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูที่ปรึกษาต้องสามารถระบุและแยกนักเรียนเป็น 4 กลุ่มคือ 1. กลุ่มวางใจ หรือกลุ่มปกติ 2. กลุ่มห่วงใย หรือกลุ่มเสี่ยง 3. กลุ่มใส่ใจหรือกลุ่มมีปัญหา และ 4. กลุ่มสุขใจหรือกลุ่มพิเศษ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายโรงเรียนวัดมะปราง ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีครูและภาคีเครือข่ายเสียสละช่วยระดมทรัพยากรภายในและภายนอก เพื่อพัฒนาโรงเรียน เช่นผ้าป่าเพื่อการศึกษา 100 ปี เพื่อน้องมวป.การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลระบบการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดมะปรางคือ 1. จัดประชุม สรุปรายงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็น Brainstorming ทั้งทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ 2. มีการให้คำปรึกษา ซึ่งพร้อมให้คำปรึกษาตลอดเวลาในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเวลาเรียน หรือนอกเวลาเรียน แม้กระทั่งวันหยุดราชการ คุณครูทุกท่านจะเสียสละเวลาเพื่อเข้ามาทำงานเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
การดูแลช่วยเหลือนักเรียนส่งผลดีต่อตัวนักเรียน เพราะว่านักเรียนนะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่คุณครูเนี่ยเป็นครูประจำชั้น เป็นครูที่ปรึกษาสามารถไปให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนที่ปรึกษากับเขาได้ โดยเอาระบบดูแลเข้ามาช่วยเหลือนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสุภรัตน์สังขาว จบปีการศึกษาจากโรงเรียนวัดมะปรางปีการศึกษา 2562 ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม สายการเรียนวิทย์คณิตค่ะ จากผลการสอบคัดเลือกเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หนูได้ที่ 9 อยู่ห้อง 1 ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ครูดูแลเอาใจใส่ หาชีทแบบฝึกหัด และหนังสือมาให้เข้าดูเพื่อเตรียมสอบค่ะ จนทำให้หนูประสบความสำเร็จได้ ก็อยากฝากน้องๆนะคะ ให้ตั้งใจเรียน แล้วก็ตรงไหนไม่ได้ให้เข้าไปถามครู ไม่ต้องกลัวว่าครูจะว่าค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางโรงเรียนวัดมะปรางก็มีการพัฒนาเกี่ยวกับ ทางโรงเรียนเนาะให้เด็กได้ปลูกผักปลอดสารพิษก็เกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้ดำเนินการให้เด็กเลี้ยงปลาปลูกผัก เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กด้วยให้รู้จัก เกี่ยวกับคุณค่าของผักเนาะการกินเรื่องปลาเรื่องดูแลให้อาหารปลาอะไรอย่างนี้เขาสนใจดีค่ะ
ผลที่เกิดกับผู้เรียน ปีพุทธศักราช 2562 เด็กหญิงเนตรอัปสรศรีหะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับป.1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ผลที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2564 นายสรวิทย์โกทัน ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภท Best Practice ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ปีพุทธศักราช 2563 นายธนาสันจำนง ชนะเลิศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ปีพุทธศักราช 2563 นายธนาสันจำนง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดนำเสนอผลงาน นายกย่อง เชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคุณธรรม ผลที่เกิดกับโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 รางวัล ผลการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนมะปราง ได้รับคัดเลือก เป็นโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ในโรงเรียนระดับดีเด่นระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนมะปราง ได้รับคัดเลือก เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระบบการดูแลนักเรียนมี 5 ด้าน ประสานด้านที่ 1 มุ่งหวังผล ให้รู้จักนักเรียนรายบุคคล เพื่อสืบค้นประวัติความเป็นมา ผลการเรียนระเบียนสะสมทำให้รู้ ช่วยทีมครูนำเยี่ยมบ้านต้านปัญหา ให้เข้าใจนักเรียนทุกเวลา แก้ไขได้ทุกคราทันท่วงที ด้าน 2 นั้นคือคัดกรองตองทุกสิ่ง ข้อมูลจริงมีไว้ใช้ได้เร็วรี่ ซึ่งบางอย่างต้องแก้ไขให้ได้ดี เป็นสิ่งที่สุขใจได้ครบครัน ด้านที่ 3 การพัฒนาและส่งเสริม เพิ่มต่อเติมเต็มไว้ได้สุขสันต์ จัดกิจกรรมโฮมรูมในทุกวัน และในชั้นจัดประชุมผู้ปกครอง ด้านที่ 4 การป้องกันแก้ไขปัญหา ให้เวลาเอาใจใส่ไม่หม่นหมอง ปรึกษาหากิจกรรมนำคุ้มครอง เด็กทั้งผองของคุณครูรู้เท่าทัน ด้านที่ 5 นั้นหรือคือส่งต่อ ไม่รีรอแก้ไขได้ทุกขั้น ครูรักศิษย์เหมือนลูกผูกสัมพันธ์ ร่วมสร้างสรรค์ลูกม่วงขาวชาวมะปราง
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง